และเราทุกคนมีของประทานที่ต่างกันตามพระคุณที่ได้ประทานให้แก่เรา คือถ้าเป็นการเผยพระวจนะก็จงเผยตามกำลังของความเชื่อ
ถ้าเป็นการปฏิบัติก็จงปฏิบัติ ถ้าเป็นการสั่งสอนก็จงสั่งสอน
ถ้าเป็นการเตือนสติก็จงเตือนสติ ถ้าเป็นการบริจาคก็จงให้ด้วยใจกว้างขวาง ผู้ที่ครอบครองก็จงครอบครองด้วยเอาใจใส่ ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยใจยินดี
จงรักด้วยใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี
จงรักกันฉันพี่น้อง ส่วนการที่ให้เกียรติแก่กันและกันนั้น จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว
อย่าอ่อนระอา จงมีจิตใจกระตือ
รือร้นด้วยพระวิญญาณจงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า
จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน
จงเห็นอกเห็นใจช่วยธรรมิกชนเมื่อเขาขัดสนจงอุตส่าห์ต้อนรับแขกแปลกหน้า
จงอวยพรแก่คนที่เคี่ยวเข็ญท่าน จงให้พรอย่าแช่งด่าเลย
จงชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดี จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าใฝ่สูงแต่ยอมสมาคมกับคนต่ำต้อย อย่าถือตัวว่าฉลาด
เอเมนขอพระเจ้าเชิญขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ พระธรรมโรมบทที่สิบสองตั้งแต่ข้อห้าถึงข้อยี่สิบเอ็ดนี้นะครับพูดถึงความรักและก็เป็นอวัยวะนะครับแต่วันนี้ผมจะยกในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่ห้านะครับที่ให้อ่านเพราะว่าอยากให้พวกเราเข้าใจบริบททั้งหมด นะครับให้เข้าใจบริบททั้งหมดก่อน โรมบทที่สิบสองข้อที่ห้าบอกว่าพวกเราผู้เป็นหลายคน ยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกัน ฉันนั้นเอเมน นะครับเป็นชีวิตใหม่และก็เป็นความรักระหว่างที่เราจะแสดงความรักออกนะครับระหว่าง เราและก็อวัยวะก็คือพี่น้องในพระกายของพระคริสต์นั่นเอง นะครับพี่น้องครับบางคนมาเห็นการอัศจรรย์ได้รับการอัศจรรย์พอบางวันหรือบางค่ายไม่ได้รับก็อาจจะหลงไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้อยคำของพระเจ้าจึงสำคัญที่สุดเอเมน บอกเลยครับว่าถ้อยคำของพระเจ้าสำคัญ เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าก็เป็นไฟ นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราทุกคนนะครับเมื่อมีกิจกรรมต่างๆเมื่อมีอะไรต่างๆเราร่วมมือใจเราร่วมใจกันนะครับอย่าลืมว่าพระเจ้าจะอวยพระพรนะครับตรงไหนครับตรงที่มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตรงที่เป็น unit นะครับครอบครัวที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าจะอวยพระพรเอเมนคริสตจักรที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าจะอวยพระพร
เอเมน
เพราะฉะนั้นเรามาดูสังเกตว่าเราพยายามทำเต็มที่แล้วแต่ทำไมบางครั้งการอวยพระพรบางเรื่องบางอย่างมันไม่ลงมาที่ชีวิตมาที่ครอบครัวหรือมาคริสตจักรเรานะครับอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ที่อะไรครับที่เราไม่ได้เป็นกายเดียวกันในพระคริสต์ นะครับ เราอาจจะเอาอวัยวะอย่างอื่นจาก จากคนอื่นเอามา มาปะมาต่อ ในอวัยวะนี้ก็ได้ นะครับจึงไม่ทำให้เป็นอวัยวะเดียวกันนะครับพี่น้องครับอย่าลืมว่าเราได้รับการทรงเรียกให้เป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่เป็นแค่ผู้เชื่อเอเมน ให้เป็นส่วนหนึ่งพี่น้องพูดพร้อมกันเป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราถูกสร้างมาสำหรับชุมชน นะครับสำหรับชุมชนของเราหล่อหลอมสำหรับสามัคคีธรรมและปั้นไว้เป็นครอบครัวเอเมน สังเกตได้ตัวเองพระคัมภีร์ไม่รู้จักธรรมิกชนที่อยู่สันโดษ นะครับพระเจ้าสร้างให้อยู่ด้วยกัน นะครับเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นพี่น้องครับการติดตามพระเยซูไม่ใช่แค่การรับเชื่อ แต่ยังรวมไปถึงการเป็นส่วนหนึ่งเอเมนบอกคนกันว่าให้เป็นส่วนหนึ่ง พี่น้องครับเราเป็นอวัยวะนะครับแห่งพระกายของพระองค์ ก็คืออะไรก็คือครับคืออะไรครับเราเป็นอวัยวะอวัยวะพระกายของพระองค์ก็คืออะไรครับคริสตจักร นะครับคริสตจักรเพื่อให้อวัยวะในร่างกายเราสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ อวัยวะเหล่านี้ต้องอะไรครับต้องเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเห็นไหม มีไหมครับที่ว่าแขนแขนเนี่ยอยู่อยู่นอกตัวมีไหมครับแล้วก็ลอยไปตามมันไม่มีทุกอวัยวะต้องเชื่อมโยงกัน นะครับต้องเชื่อมโยงกันเช่นเดียวครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์เราต้องเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเราจะพบบทบาทในชีวิตของเราผ่านทางความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นเอเมนพี่น้องครับถ้าเราไม่ผูกพันหรือถูกตัดขาดจากคริสตจักร นะครับไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรนี่หรือคริสตจักรท้องถิ่นก็ตามนี่คืออาการแรกที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นคืออาการถดถอยฝ่ายวิญญาณ นี่คืออาการถดถอยฝ่ายวิญญาณสังเกตเลยพี่น้องสังเกตตัวเองนะครับคืออะไรครับยกตัวอย่างการไม่มาร่วมนมัสการการไม่ได้สามัคคีธรรมการไม่ได้ประชุมหรือมีกิจกรรมต่างๆเราไม่ได้เข้าร่วมนะครับเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้สนใจสิ่งต่างๆที่ผมพูดไปนี้มันเป็นการบอกว่าเราเริ่มถดถอยฝ่ายวิญญาณ นะครับเราเริ่มถดถอยฝ่ายวิญญาณนะครับผมขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อไป ฟื้นฟูค่ายเราจะเห็นหลากหลายใช่ไหมครับหลากหลายผู้คนใช่ไหมคนที่ไปนะครับคนแก่เพียบ คนเดินไม่ได้เข็นรถไปเพียบ เด็กเพียบวัยรุ่นโอ้เต้นหน้าเวทีเลย นะครับ คนแก่เขาเดินไม่ได้เขาหอบหอบไปเต้นหน้าเวที
อาเมน
นะครับพี่น้องตราบใดที่เรายึดตัวเองว่านมัสการพระเจ้าไม่ได้เราก็จะนมัสการไม่ได้ตราบเราตราบใดที่เราว่าเราจะเต้นลิงโลดนมัสการพระเจ้าไม่ได้เราก็จะเต้นไม่ได้ นะครับหลายคนที่เคยเป็นพยานที่เราเคยเรียนในเอ่อเคยดูใน YouTube หรือว่าแม้แต่พี่น้องมาเป็นพยานนะครับเขาสลัด เขาพยายาม นะครับ พระเจ้าจึงรักษา
อาเมน
พระเจ้าไม่ได้วางมือแล้วก็บางครั้งไม่ได้หายบอกว่ามันอยู่ที่ เราเริ่มต้นก่อน นะครับเราเริ่มต้นก่อนเสมอนะครับเราต้องร่วมมือกับพระเจ้า
อาเมน
เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับพระเจ้านะครับแต่เราต้องร่วมมือกับพระเจ้า พระเจ้าพร้อมที่จะร่วมเราพระเจ้าพร้อมที่จะรับรองเราอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำตามแผนการของพระเจ้าเพราะฉะนั้นคริสตจักรพี่น้องคริสตจักรคือแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกนี้
อาเมน
คริสตจักรคือแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกนี้หมายความว่าอย่างไรในมัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบแปดบอกว่าเราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ พระเจ้าเห็นความสำคัญของคริสตจักร เพราะนั้นคริสตจักรจะไม่มีวันถูกทำลาย จะดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์เอเมน
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้าเพราะนั้นคริสตจักรจะยั่งยืนกว่าจักรวาลแห่งนี้และเราจะเป็นคนนั้นที่มีบทบาทด้วยเอเมน
เอเมน
เพราะฉะนั้นพระเจ้าบัญชาให้เรารักคริสตจักรบอกนะครับว่ารักคริสตจักร
รักคริสตจักร
เข้ากับที่พระเยซูคริสต์รักคริสตจักร เอเมนนะครับคริสเตียนที่ไม่มีคริสตจักรเหมือนอวัยวะไม่มีร่างกาย เหมือนคนพิการ นะครับเราควรจะอุทิศและทุ่มเทในการอะไรครับ สามัคคีธรรมร่วมกิจกรรมต่างๆในคริสตจักร เพราะฉะนั้นคริสตจักรจึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราคือผู้เชื่อแท้เอเมนบอกคนข้างว่าท่านคือผู้เชื่อแท้ ไหม ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับก็คงไม่สามารถตั้งตนว่า เรากำลังตามพระคริสต์ได้จริงหรือเปล่าถ้าเราไม่อุทิศตัวให้กับ กลุ่มสามัคคีธรรมการนมัสการหรือกิจกรรมต่างๆนะครับมันจึงเป็นสิ่งที่อันตรายเมื่อวานผมก็ได้หนุนใจพี่น้องอยู่ศรีสะเกษนะครับหลายคนที่ขาดพระพรขาดจากเส้นทางของพระพรเพราะขาดการเชื่อฟัง นะครับเหมือนเราไปโรงเรียนถ้านักเรียนถ้านักเรียนถ้าพี่น้องคิดว่าตัวเองเป็นนักเรียนถ้าคุณครูบอกให้ทำนู่นให้ทำนี่ถ้าไม่ทำเป็นไงบ้างครับคะแนนได้ไหมคะแนนก็ไม่ได้เกรดก็ไม่ได้นะครับพระเจ้าสั่งเรา จงจงตรงทั้งหลายอยู่ในพระคัมภีร์ นะครับแต่เราไม่ได้ทำพระเจ้าจึงบอกว่างั้นก็จงอยู่ที่เดิม ไม่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้เคลื่อนไปไหนนะครับพี่น้องพระเจ้าตรัสอย่างชัดเจนในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบห้าบอกว่าถ้าท่านทั้งหลายรักกันและกันดังนี้แหละคนทั้งปวงก็จะรู้ได้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเราเห็นไหม การที่เราจะเป็นสาวกของพระเจ้าเราต้องมีความรักซึ่งกันและกันเราไม่สามารถที่จะไปว่าคนอื่นได้เราไม่สามารถที่จะไปพิพากษาคนอื่นได้เพราะพระเจ้าทรงตายเพื่อเขาพระเจ้าทรงซื้อทรงจ่ายราคาเขาด้วยชีวิตของพระองค์เองเอเมน พระเจ้ารักรักรักเราทุกคน นะครับพระเจ้าจึงให้ ผมมาเทศนาแบ่งปันเรื่องนี้ นะครับยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบห้าความรักที่ท่านมีต่อกันและกันจะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องคริสตจักรจะพาเราออกจากการปลีกตัวในลักษณะที่เห็นแก่ตัว นะครับคริสตจักรท้องถิ่นจึงบอกว่าเป็นห้องเรียนที่จะเรียนรู้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัวของพระเจ้าหลายคนไม่ได้คิดอย่างนั้นหลายคนไปคิดว่าเอาตำแหน่ง นะครับแสดงว่าชีวิตของเรานี้เติบโตขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น จากตำแหน่งกวาดถูโบสถ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนเป็นศิษยาภิบาลอันนี้คือความคิดของมนุษย์ที่จริงไม่ใช่ พระเจ้าเรียกเรามาอย่างไรเราต้องอยู่แบบนั้นเข้าใจไหมครับ เพราะอะไรเพราะพระเจ้ามีแผนการนะครับพระเจ้าบอกว่าถ้าเราสัตย์ซื่อในตะลันนี้ใช่ไหม พระเจ้าจะเอาอะไรครับจะเอาอีกตะลันอีกคนหนึ่ง มาให้ด้วยซ้ำ มันอยู่ที่ว่าเราไม่สัตย์ซื่อในการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้าถ้าพระเจ้าเรียกเรามาในตำแหน่งอะไรเราสัตย์ซื่อในตำแหน่งนั้นพระเจ้าจะเพิ่มให้เองเอเมน จึงบอกว่าใน โรมบทที่ เก้าข้อที่สิบหกนะถ้าผมจำไม่ผิดเหตุฉะนั้นทุกสิ่งจึงไม่ได้ขึ้นแก่ความตั้งใจหรือตะเกียกตะกายแต่ขึ้นอยู่ที่พระกรุณาของพระเจ้าใช่ไหมลองเปิดให้ดูหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับจึงจะเห็นได้ว่า นะครับ การเติบโตนะครับที่ผมหนุนใจบ่อยๆมันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง นะครับมันอยู่ที่อะไรครับความสัตย์ซื่อเจ้าเรียกเราในสิ่งที่เราเป็น พระเจ้าเรียกเราในสิ่งที่เราเป็นและพระเจ้ารักเราในสิ่งที่พระองค์เป็น พระเจ้ารักเราในสิ่งที่พระองค์เป็น เราจะเป็นยังไงก็ช่างพระเจ้ารักเรา แต่พระเจ้าเรียกเราเรียกในสิ่งที่เราเป็นเอเมน และพระเจ้าจะเพิ่มขึ้นให้เองนะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นห้องเรียนที่เราจะเรียนรู้นะครับคริสตจักรนี้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัวพระเจ้าถ้าเราไม่รักถ้าเราไม่เรียนรู้ในห้องเรียนนี้เราจะไปประกาศมันก็ไม่มีน้ำหนัก นะครับพระเจ้าบอกว่าคริสเตียนไม่ได้อยู่แบบสันโดษนะครับ เป็นห้องทดลองด้วยซ้ำทดลองเรื่องอะไรฝึกฝน ฝึกฝนทั้งความรักความเห็นอกเห็นใจไม่เห็นแก่ตัวเหมือนที่เราไปค่าย นะครับ เหมือนที่เราไปค่ายเรียนรู้ที่จะอะไรครับที่จะสนใจคนอื่นร่วมประสบการณ์กับคนอื่นนะครับมีความสามัคคีธรรมตามแบบพระคัมภีร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการอุทิศตัวซึ่งกันและกันเหมือนที่เราอุทิศตัวกับพระเยซูคริสต์ การมีส่วนร่วมในคริสตจักรอย่างเต็มที่เท่านั้นที่จะสร้างพลังฝ่ายวิญญาณได้ นะครับ ถ้าเราไม่ร่วมกิจกรรมต่างๆในคริสตจักรเราจะไม่สามารถที่จะมีพลังฝ่ายวิญญาณได้นะครับเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบหกจะบอกว่าเนื่องจากพระองค์นั้นร่างกายทั้งสิ้นที่ติดต่อสนิทและประสานกันโดยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทานได้จำเริญเติบโตขึ้นด้วยความรักเมื่ออวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมแล้ว อวัยวะใดยังไม่ทำงานตอนนี้ระวังเป็นอัมพฤกษ์ <laughs> ระวังเป็นอัมพฤกษ์นะถ้าอวัยวะใดไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้านะครับมีพระประสงค์รับสั่งให้เรานะครับรักซึ่งกันและกัน รักซึ่งกันและกันอธิษฐานเผื่อกันและกันอธิษฐานหรือยังครับ หนุนใจซึ่งกันและกันหนุนใจกันหรือยัง ตักเตือนซึ่งกันและกันอันนี้กล้าไหม กล้าตักเตือนไหมไม่เป็นไรครับอาจารย์ไม่ใช่ของประทาน <laughs> ก็อันนี้จริงนะครับอันนี้ต้องเป็นของประทานด้วยและใครชอบตักเตือนเราพี่น้องอย่าโกรธเขานะเขามีของประทาน ขอบคุณพระเจ้าเลยนะครับเขาตักเตือนเราบ่อยๆแสดงว่าพระเจ้าใช้เขานะครับถ้าไม่มีใครตักเตือนเราแสดงว่าอะไรครับ เราพระเจ้ารักเรานะจึงให้คนมาตักเตือนเรานะครับ ทักทายกันซึ่งกันและกันรับใช้ซึ่งกันและกันมีสิ่งใดบ้างที่เรายังไม่รับใช้ซึ่งกันและกัน สั่งสอนซึ่งกันและกัน ยอมรับซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันทุกคนให้เกียรติกันเอเมนไหมครับ อดทนซึ่งกันและกัน บางคนอดทนไหมบางคนไม่อดทนนะ นะครับไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้บางคนต้องต้องอดทนต้องขอบคุณพระเจ้านะครับยกโทษให้ซึ่งกันและกัน ยอมฟังซึ่งกันและกันและท้ายสุดอุทิศตัวซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นแผนการและก็เป็นแบบอย่างชีวิตที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทำให้พวกเราดูสิ่งเหล่านี้คือความรับผิดชอบในครอบครัวของพระเจ้าเอเมน นี่คือสิ่งความรับผิดชอบนะครับซึ่งพระเจ้าทรงคาดหวังให้เราทำงานแบบนี้ผ่านอะไรครับผ่านคริสตจักร นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มาที่จะรับพระพรอย่างเดียวเราไม่ได้เป็นผู้เชื่ออย่างเดียวแต่เราเป็นอะไรครับ เป็นผู้ที่ผูกพันในอวัยวะของพระคริสต์ครับพี่น้องมันอาจจะดูเหมือนว่า จะดูเหมือนง่าย ที่จะเป็นคนบริสุทธิ์ใช่ไหม เราไปเป็นคริสเตียนเราว่าเราบริสุทธิ์ เมื่อไม่มีคนอื่นเป็นไงครับคอยขัดขวางเรา คอยมองเราหรือ ตักเตือนเรา นะครับ รู้ไหมว่ามันจะดูเหมือนง่ายไหมไม่มีคนอื่นว่าเราไม่มีใครว่าเราตำหนิเราเลย โอ้เราบริสุทธิ์แล้วนะครับแต่ นั่นเป็นความบริสุทธิ์ที่จอมปลอม นะครับเป็นความบริสุทธิ์จอมปลอมความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณที่แท้จะแสดงออกในความสัมพันธ์ ลองให้คนอื่นมาตำหนิลองให้คนอื่นว่า แล้วขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักเราให้คนอื่นมาว่าใช้ปากคนอื่นมาตักเตือนเรานี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องหลายคนคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์แต่เมื่อโดนกระทำเมื่อโดนตักเตือนนะครับ ก็โกรธ <laughs> ไม่มาโบสถ์เลย อันนี้แสดงว่าเราเป็นอะไรครับเรายังไม่บริสุทธิ์หัวใจเรายังไม่บริสุทธิ์พอเพราะฉะนั้นพี่น้องเราจะเติบโตและแข็งแรงขึ้นผ่านการเรียนรู้จากกันและกันเอเมน ผ่านการเรียนรู้จากกันและกันเมื่อคนอื่นนะครับเล่าสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนพวกเขาเราก็จะเรียนรู้เติบโตไปด้วยเห็นไหมหลายคนมาเป็นพยานเราก็ได้รู้สิ่งที่พระเจ้าผ่านทำงานผ่านเขาเอ้าพระเจ้าทำงานผ่านเขาแบบนี้ได้พระเจ้าก็จะทำงานผ่านเราแบบนี้ได้เหมือนกันเหมือนพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าปกป้องคุณแม่มุกดาใช่ไหมครับอวยพรหลานเอ้าเราขอบพระเจ้าแบบนี้ก็มีเหรอเราก็สามารถมีประสบการณ์กับพระเจ้าได้แบบนี้เหมือนกันเอเมนไหมครับนี่คือประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมมีความเชื่อว่าพระเจ้ารักเราทุกคนพระเจ้าจึงให้ทุกคนมาอยู่ในชีวิตของเรานะครับเวียนเวียนรอบๆอยู่ในชีวิตของเราพระองค์จึงบอกว่าอะไรครับอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีไงครับ อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี นะครับเพราะฉะนั้นคริสตจักรคือเครื่องมือของพระเจ้าบนโลกนี้เอเมน พี่น้องพูดมากันคริสตจักร คือเครื่องมือ ของพระเจ้า บนโลกนี้ นะครับซึ่งพระเจ้าจะทรงทำงานผ่านเรานะครับเพราะฉะนั้นเราแต่ละคนมีงานที่ต้องทำนะครับมีงานที่จะต้องทำและเป็นประโยชน์ต่อคริสตจักรเราไม่ได้เป็นแบบอย่างความรักของพระเจ้าด้วยการรักกันและกันเท่านั้น แต่เราต้องนำความรักแบบนี้ไปยังไปยังไงครับไปยังคนอื่นด้วย ครับไปยังคนอื่นด้วยนะครับ เพราะอะไรครับเราจะสามารถ ป้องกันเราไม่ให้หลงหายได้ นะครับพี่น้องรู้ไหมว่าคริสตจักรนี้อบรมตักเตือนสั่งสอนเพื่อที่จะไม่ให้เรานั้นหลงหายเราสามารถทำบาปทุกอย่างได้ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสม ดังนั้นพระเจ้าจึงมอบหมายหน้าที่ให้เราแต่ละคนรับผิดชอบดูแลซึ่งกันและกันซึ่งให้อยู่ในทางของพระเจ้าเอเมน นะครับในทางพระเจ้าถ้าเรารู้ว่าใครสักคนกำลังมีจิตวิญญาณที่สั่นคลอน ในเวลานี้ หรือวันไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องรับผิดชอบที่จะอะไรครับที่จะไปตามหา ครับที่จะไปตามหาและนำเขากลับมาสู่การสามัคคีธรรมที่มาจากพระเจ้านะครับและคริสตจักรจะให้การปกป้องฝ่ายวิญญาณ พี่น้องครับพระเจ้าประทานความรับผิดชอบแก่ผู้นำที่เป็นผู้เลี้ยงแกะ ให้คอยเฝ้าระวังป้องกันพิทักษ์และดูแลสวัสดิภาพฝ่ายวิญญาณของฝูงแกะนะครับในแต่ละคริสตจักร นะครับบางครั้งสังเกตไหมว่าบางครั้งผมไม่ได้พูดกับสมาชิก หลายคนผมอาจจะพูดกับบางคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณจึงพูดได้ในบางเรื่อง นะครับไม่ได้พูดบางเรื่องเพราะฉะนั้นคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณพระเจ้าจะให้ ของประทานสำหรับผู้นำอยู่แล้วสังเกตได้เราสามารถคุยได้ทุกอย่างถ้าไปคุยคนที่ยังไม่เติบโตเป็นไงครับบางครั้งสะดุด นะครับบางครั้งสะดุดนะครับ พี่น้องครับรู้ไหมว่าซาตานมันชอบคริสตจักรที่แยกตัวตัดขาดจากชีวิตในพระกายของพระคริสต์ ซาตานมันชอบนะครับชอบนะคนที่ปลีกตัวออกจากครอบครัวของพระเจ้า และไม่รับผิดชอบต่อผู้นำฝ่ายวิญญาณ นะครับผู้นำฝ่ายวิญญาณนะครับสมมติว่าถ้าเป็นคริสตจักรเราผู้นำฝ่ายวิญญาณคือใครครับ ศิษยาภิบาลแน่นอนไม่ได้ผู้นำคริสตจักรอื่น เราต้องอะไรครับเราต้อง ให้เกียรติแก่ผู้นำฝ่ายวิญญาณนะครับเราต้องรับผิดชอบต่อผู้นำฝ่ายวิญญาณด้วย นะครับพี่น้องครับมารซาตานมันรู้ว่าพวกเขาป้องกันตัวไม่ได้นะครับหมายถึงว่า ลูกแกะที่แยกตัวออกไป และไม่มีกำลังนะครับต้านทานมันก็จะเล่นงาน ไม่มีการปกคุมฝ่ายวิญญาณ พี่น้องครับทั้งหมดล้วนแต่อยู่ในคริสตจักร และก็เป็นวัตถุประสงค์ที่จะอยู่เพื่อคนนะครับคนที่จะอยู่ด้วยกันหลักการจึงดำเนินไปในคริสตจักรงานที่จะต้องทำพลังที่จะต้องขับเคลื่อนในเกิดขึ้นในคริสตจักรนะครับเพราะอะไรครับเพราะในคริสตจักรการนมัสการ ช่วยให้เราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า นะครับมีหลายคนนมัสการพระเจ้าอันนี้เราต้องพูดความจริงถ้าผมไม่ไม่ได้พูดความจริงผมก็ไม่ไม่ได้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า นะครับอ่าพี่น้องครับ กาลาเทียบทที่หนึ่งข้อที่สิบบัดนี้ข้าพเจ้ากำลังพูดเอาใจมนุษย์หรือข้าพเจ้าทำให้เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าอุตส่าห์ประจบประแจงมนุษย์หรือถ้าข้าพเจ้ากำลังประจบประแจงมนุษย์อยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ผู้รับใช้ของพระคริสต์ พี่น้องครับการนมัสการช่วยให้เราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า สิ่งใดก็ตามแต่เมื่อเรานมัสการ เราจดจ่อที่ตนเองคนอื่นมองแล้วตนเองได้รับเกียรติผิด ถ้าเรานมัสการคนอื่นมองแล้วโอ้พระเจ้าของเขายิ่งใหญ่จริงๆนะครับ พระเจ้าได้รับเกียรติผ่าน นั่นคือสิ่งที่ถูก ไม่งั้นเป็นการนมัสการท่าตัวเอง รูปแบบของตัวเอง นะครับคนบางคนที่ไม่ได้เติบโตอยู่เดิมๆและหนักกว่าเดิมอีกเพราะอะไรครับขาดการเชื่อฟัง ขาดการเชื่อฟังเมื่อไม่เชื่อฟังก็ไม่ทำตาม เอาแต่ใจตัวเองเพราะว่า นิสัยเก่าหรือวิสัยเก่านะครับยังอยู่เลยไม่ได้ไปไหนมาไหน ถามว่าโกหกศิษยาภิบาลได้ไหมได้แต่โกหกพระเจ้าไม่ได้ นะโกหกพระเจ้าไม่ได้อย่างแน่นอนถ้าพี่น้องยำเกรงพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราไม่ยำเกรงพระเจ้าและก็ไม่ได้ให้เกียรติพระเจ้าด้วยชีวิตของเราจึงไม่ได้เปลี่ยนใครที่ยอมจำนนพระเจ้าชีวิตเขาจะเปลี่ยน นะครับชีวิตเขาจะเปลี่ยนแล้วก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อคนที่ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าทำตามคำสั่งของพระเจ้าเพียงครับชีวิตจะได้รับรับการรับรองที่มาจากพระเจ้าอย่างแน่นอน นะครับและการสามัคคีธรรมช่วยเราเมื่อต้องอะไรครับการสามัคคีธรรมทำไมเราต้องมีการสามัคคีธรรมทำไมเราต้องมีการสามัคคีธรรมอยู่ในช่องออนไลน์คือคริสตจักรเราก็มี นะครับอยู่ในกลุ่มช่วงพระคำ เพราะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องถ้าพี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วมั่นใจว่าพระเจ้าทรงนำให้อยู่ในคริสตจักรศิลาของลุงยิดอยากให้พี่น้องที่จะลงชื่อวันนี้เลย ให้เป็นสมาชิกสมบูรณ์ไปเลย นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อง่ายต่ออะไรครับง่ายต่อการสั่งสอนง่ายต่อการตักเตือนไม่งั้นผมก็ไม่กล้าตักเตือนผมไม่กล้าสั่งสอน นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นการสามัคคีธรรมช่วยเราเมื่อต้องเผชิญปัญหาของชีวิตเราก็ไม่กล้า เขาก็ไม่กล้าเราก็ไม่กล้ามันก็เลยอะไรครับมันก็เลยอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าคนที่ผูกพันตัวจริงๆเราก็ลงลึกกับเขาได้ด่าก็ได้ตักเตือนเขาแรงๆได้ นะครับกินอาหารแข็งได้ นะครับอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ และคนที่ นะครับ การที่จะเป็นสาวกช่วยป้องกันอะไรครับ การที่จะผูกพันช่วยป้องกันเขาจากความเชื่อด้วยนะครับปกป้องเขาจากความเชื่อที่ผิดๆด้วยพระเจ้าจะช่วยเพราะว่าผู้เผยพระวจนะเท็จเยอะมาก ทุกวันนี้พี่น้อง ผู้เผยพระวจนะเท็จเยอะจริงๆนะครับถ้าเราไม่ ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์จริงเราจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ปั๊บเราจะรู้เลยนะครับแม้แต่ยุคสุดท้ายพี่น้องยุคสุดท้ายมีไว้เพื่ออะไรครับ พี่น้องกลัวยุคสุดท้ายไหม หลายคนกลัวใช่ไหม ไม่ใช่กลัวกลัวทำไมยุคสุดท้ายพระเอกคือใครครับ พระเยซูคริสต์ ไม่ใช่ปฏิปักษ์ ไม่ใช่ผู้คัดค้าน ไม่ใช่พญามาร พระเอกคือพระเยซูคริสต์ผมดีใจมากอยากจะถึงยุคสุดท้ายเร็วๆนะครับเพราะอะไรครับนั่นคือพระเยซูคริสต์พระเอกหลายคนไม่ได้โฟกัสอยู่ที่พระเยซูคริสต์นั่นคือชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้กระทำพระองค์ได้บ่งบอกแต่เราไปโฟกัสอยู่เลยครับอยู่กับสงครามอยู่กับโรคระบาดอยู่กับอะไรต่างๆนะครับเลยไม่รู้ว่าพระเอกตัวจริงคือพระเยซูคริสต์ นั่นแหละครับผมเลยมองไปที่พระเยซูคริสต์พระเยซูตัวจริงนั่นคือพระเยซูคริสต์ ยุคสุดท้ายมีคือบอกให้ยอมบันทึกไว้เพื่อเราจะรู้ว่าโอ้เหตุการณ์มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะโอ้เข้าใจแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างนั้นนะโอ้ ถูกต้องพระเจ้านะครับและคนสุดท้ายที่ชนะคือพระเยซูคริสต์เราต้องดีใจไม่ต้องวิตก นะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องพึงและ กระทำก็คือวันนี้ วันนี้เราจะทำยังไงจึงจะถูกตามพระวจนะของพระเจ้า จึงจะ บอกได้ว่าพระเจ้านำเราแบบนี้จริงๆ พระเจ้าจะไม่นำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่นำที่ไม่ถูกต้องหรือคัดค้านกับพระวจนะของพระเจ้า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องการรับใช้นี้จะช่วยให้เราไปเลยครับ ในคริสตจักรการรับใช้จะให้เราค้นพบความสามารถของเราเอเมนหลายคนผมเปิดโอกาสให้ อธิษฐานให้นมัสการให้แบ่งปันนะครับก็จะพอจะรู้ตัวเองผมรู้แล้ว ว่าเป็นยังไงรู้แล้วว่าจะเสริมตรงไหนว่าจะนี่ยังไงแต่เรายังไม่มีเวลาที่จะมานั่งโต๊ะสามัคคีธรรม นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องแม้แต่การประกาศช่วยทำให้อะไรครับทำให้ภารกิจของพระเจ้านั้นสำเร็จในชีวิตของเราทุกอย่างจึงอยู่ที่เลยครับคริสตจักร เพราะฉะนั้นทางเลือกของเราในตอนนี้ นะครับข้อแตกต่างระหว่าง การมาที่คริสตจักรกับการเป็นสมาชิก ก็คือการอุทิศตัวนั่นเอง นะครับถ้าเป็นผู้ร่วมเราจะมาเป็นประชุมเราจะมาประชุมแล้วก็เป็นผู้ดู นะเราเป็นผู้ร่วมนะครับ สังเกตตัวเองดูถ้าเราเป็นผู้ร่วมเราเราจะมาประชุมนมัสการและเราจะเป็นผู้ดู แต่ถ้าเราเป็นสมาชิกเราจะเป็นยังไงถ้าเราเป็นสมาชิกเราจะมีส่วนร่วมในการรับใช้เอเมนและผมเห็นพี่น้องทุกคนเป็นผู้รับใช้เหมือนกันนะครับทุกคนต่างช่วยซึ่งกันและกันนะครับคนขนโต๊ะคนคนทำอาหารก็ทำอาหารคนช่วยกินก็กินนี่เราเป็นผู้รับใช้ไหม นะครับทุกคนมีส่วนร่วมนะครับผู้ร่วมประชุมเป็นผู้บริโภคสมาชิกเป็นผู้ให้เห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นผู้ร่วมต้องการผลประโยชน์โดยไม่ร่วมรับผิดชอบ อันนี้เราต้องพูดกันตรงๆทำไมการเข้าร่วมกิจกรรมสามัคคีธรรมคริสตจักรจึงจำเป็นนะจึงจำเป็นสิ่งที่สำคัญ ประการแรกนะครับเป็นการพิสูจน์ว่าเราได้อุทิศตัวต่อพี่น้องฝ่ายวิญญาณในด้านปฏิบัติหรือเปล่า ในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบแปดบอกว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง ประการที่สองนะครับพระเจ้าต้องการให้เรารักคนจริงๆพี่น้องพูดร่วมกันรักคนจริงๆเราสามารถหาคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบ
รักคนจริงๆ
แต่จะไม่พบ ไม่มีคริสตจักรไหนที่สมบูรณ์แบบ เพราะพระเจ้าจะตั้งนู่นตั้งนี่ให้เราเนี่ยที่จะได้เรียนรู้ได้ผ่านการทดลองได้ผ่านการทดสอบ พี่น้องครับ อย่าลืมว่าเราได้รับการทรงเรียก ให้ รักคนบาปที่ไม่สมบูรณ์แบบเอเมน เราได้รับการทรงเรียกให้เรารักคนบาป ที่ไม่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงรักเรา เอเมนนั่นคือสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องนะครับที่จะ ตัดสินใจนะครับที่เราจะผูกพันเดินไปด้วยกันเอเมนไหมครับ แบกภาระปัญหาไปด้วยกัน